หลังฝนตกครับผม เดี๋ยวมาลอง ปักเบ็ดกันเบิ่งครับในห้วยครับ มาถึงห้วยมาถึงหน้าตะกล้องอีกแล้วครับ นี่ แล้วก็ห้วยครับ มองเก่ามองหมานแล้วครับผม เดี๋ยวลงไปปักเบ็ดกันครับ หาปลาไปกินแรงครับผม หลังฝนตกครับ มืดมืดเนี่ยครับ ลุยกันเลยครับ นี่ลำห้วย ห้วยสาธารณะครับติดกับหน้าตะกล้องนี่แหละครับ เดินริมฟังห้วยนี่แหละครับ กะระวังลื่นเนี่ยครับผม ลุยกันเลยครับ ลุยกันไปเบิ้งครับ จะเจ็ดแปดขั้นครับผม ปักพอได้ปลาไปปนนะครับ ลองเบิ้งครับ นี่เลยครับใส่เดือนครับ เสียบน้ำริมฟังเลยครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ อืมสวนเลยครับมีการสวน อ่า ปลายังครับผม โอ้ยปลาเสื่อมหน่อยครับ <laughs> ปลาเนื้ออ่อนแล้วครับผมมันหันตัวเล็กครับผม ปลาเสื่อมหน่อยครับ ลูกมันครับปลาหัวปีครับปลาไม้ครับยังบอนโตครับ ถ้าใหญ่นี่ต้องเอาเหยื่อปลาครับเหยื่อปลาเล็กมาใส่ครับ ตัวงามกว่านี้อยู่ครับผม มีอาการอยู่ครับ มีอาการดึงอยู่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย จุดจุดหมานครับจุดนี้ โอ้ย บอยู่ครับดึงซื่อๆครับ เอาไหมครับเอาไหม เอาไหมครับใจร้อนเกินไปครับ มีอาการครับโอ้โหมีอาการมีอาการครับ มีอาการดึงแล้วครับ ดึงเลยครับดึงแล้วอือ อืมสวนครับตรงนี้สวน เอ้ยปลาหยังครับปลาหยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอา ตะเพียนครับอุ้ย เอาแล้ว อุ้ย เอาจากไหนบาทเนี่ย โอ้ย โอ้ยขั้นเบ็ดกัน ขั้นเบ็ดกับอ้อนนะครับ อุ้ย ตะเพียนครับ โอ้ยยกขึ้นแบบไหนแล้วครับบานนี้ โอ้ยจะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ขั้นเบ็ดก็ได้ โอ้ยเกี่ยวนิดเดียวเองครับ เฮ็ดจังไดบานเนี่ย ขึ้นมาจนได้ครับผม ขออภัยครับบริไทยตอนโยกครับจับกล้องมือเดียวครับผม เอ้ยนี่แหละครับอีพอยแม่มัน หลังจากที่ได้ตัวเล็กๆครับ อือ อือ สี่นิ้วอยู่ได้ครับเนี่ย เจอแล้วครับ โดนเข้าไปตัวงามๆเลยครับ อืม นี่ ตะเพียนห้วยธรรมชาติครับผม ใส่ยังงามเลยครับเหยื่อใส้เดือนครับผม ลูกมันเยอะครับในห้วยนี่จังว่ามันตอดเหยื่อดีอยู่ครับ ลอยเหงือกเลยครับ ธรรมชาติล้วนๆครับ ลอยเหงือกเลย ลอยเหงือกเลยครับใส่สวยเลยครับผม ปิ่งใส่กระตับบังฮุงกระแสบนะครับปลาตะเพียน แต่ส่วนมากต้องฟักก้อยนะครับ ค่อนข้างก้างจะเยอะครับผม มีขั้นกระดิกครับขั้นกระดิกอีกแล้วครับ ตอนนี้ปลาส่วนมากครับผมจะเป็นลูกปลาตะเพียนแล้วครับเยอะครับ ตัวยังบ่โตครับก็จะมาตอดเหยื่อเรื่อยๆครับเหยื่อก็จะเบิดไปเองครับ ปลาตะเพียนเยอะครับในห้วยธรรมชาติติดหน้าตะกล่องนี่ครับ ตะเพียนปลาตอง ปลาดุกปลาคอล่ะครับ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสื่อมก็มีหลายคือกันครับ เห็นบ่ครับเงียบไปอีกละ ตอดเหยื่อซื่อๆครับ กระดิกอีกแล้วครับขั้นเดิมครับ ของเก่าเลยครับผม จุดเดิมเลยครับ ดึงเหยื่อแล้วครับมหันนี่ อืมดึงแรงเติบอยู่ครับนั่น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  นั่นนั่นนั่นตรงตรงยกแล้วครับ โอ้ตรงสวนอีกแล้วครับ โอ้โอ้ สวนครับอืม ปลาเสื่อมครับตัวใหญ่ขึ้นมาอยู่ครับ อืมจุดเดิมเลยครับปลาเนื้ออ่อนครับตัวเนี้ย รุ่นโตขึ้นมาแล้วครับ ต้องยกแล้วครับ เอา เอาแล้ว ใส่สวยงามขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับผม ปลาเนื้ออ่อนครับ อุ้ย มีเงี่ยงคือกันนะครับปลาเนื้ออ่อนนี่ครับ ต้องหักเงี่ยงออกก่อนแล้วครับ ใส่สวยเลยครับ ปลาเนื้ออ่อนครับผมปลาเสื่อมครับปั่นผมเอิ่นปลาเสื่อมครับ ลอยเหงือกเลยครับ ลอยเหงือกเรียบร้อยเลยครับ มีอาการดีแล้วครับ <coughs> ท่านเดิมเลยครับ จุดที่ผมวัดบ่ติด ครั้งที่แล้วครับผม ก็ยังดึงอยู่ครับ ดึงเรื่อยๆจากปลาอย่างนะครับ อาจจะเป็นปลาตะเพียนน้อยก็ได้ครับ กระดิกเบาๆครับผม อืม สงสัยต้องยกแล้วครับ ดอกเนี่ย นี่สวนครับนี่สวน นั่นไง นั่นดิครับท่านดิ อ่า โมเมนตะเพียนครับผม ปลาหมอครับโอ้ยพ่อไอแม่มันเลยตัวใหญ่เติบอยู่ครับปลาหมอห่วยครับ เนี่ยครับปลาหมอห่วยครับผม ยก ยกขึ้นมาเลยครับ ปลาหมอห่วยครับ ตัวงามๆครับผม หมอห้วยปลาหมอธรรมชาติปลาหมอห่วยปลาหมอหน้านี่แหละครับ นี่แหละครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน สำหรับผลงานมือนี้ครับ กับการปักเบ็ดในห้วยครับผม เหยื่อใส้เดือนครับ จะมีปลา หมอละครับปลาหมอหรือปลาเข็งนี่แหละครับ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนอีกสองตัวครับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเสื่อมนะครับ พอได้กินแรงอยู่ครับ หากินกันง่ายๆแหละครับผม บ้านนอกของหน้าเฮ้าครับผม เวลาหนึ่งชั่วโมงก็ได้แนวกินอยู่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม เจอกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ